สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่าน กลับมาพบกับ Channel Trendline_Style กับบทวิเคราะห์กราฟประจำวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คู่แรกครับผม อี ยู ครับ ก็เหมือนเดิมครับผม สวิงอยู่ในกรอบ sideway นะครับ สวิงอยู่ในกรอบนี้ยังไม่ไปไหนนะครับผม ก็คาดว่าเป็นอย่างนี้นะครับ ถึงสิ้นปีแล้วครับผม น่าจะยังไม่ไปไหนเลย ก็ยังไงก็ติดตามดูกันอีกทีนะครับ แต่คาดว่าทีนี้คงจะอยู่อย่างนี้หรือหรือถ้ามีแนวโน้มที่จะขึ้นไปนะครับ มองว่าก็น่าจะเป็นทางขึ้นมากกว่านะครับ ไม่ไม่อาจจะไม่ได้ลงนะครับผม เพราะเนื่องจากเมื่อวานนะครับ มีการเลี้ยงตัวนะครับ อยู่ใน Trendline ทางนี้นะครับ ยังไม่ลงมานะครับ อ่า โอเค ก็รอดูนะครับ อี ยู น่าจะเป็นปีหน้านะครับ ที่จะมีการเคลื่อนไหวแล้วก็ได้เข้าออเดอร์กัน โอเคสำหรับยูฟังครับ ยูฟังตอนนี้ก็ใกล้นะครับ ใกล้ Trendline แล้ว โอ้ นี่นะครับ ใกล้ที่จะมา test ตรงนี้แล้วล่ะ ก็เดี๋ยวพอมาปุ๊บก็มาดูก่อนว่าจะดีดกลับนะครับ หรือจะลงต่อ โอเค นะครับ ประมาณนี้สำหรับยูฟังนะครับ จี ยู ครับผม โอเค หลังจากที่มีการเมื่อวานนะครับ คาดว่าจะจะลงมา test นะครับ แต่ไม่ test นะครับ กลับขึ้นไปเลย แล้วก็เบรกเหมือนจะ เอ่อ break high ตรงนี้ได้นะครับ จะยืน high นะครับ แล้วก็น่าจะไป test ด้านบนนะครับสำหรับ จี ยู ครับผม ก็รอดูว่าแนวต้านด้านบนเนี้ยจะผ่านได้หรือว่าจะกลับลงมานะครับ ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีว่าจะขึ้นไปนะครับ งี้หรือว่าจะดีดกลับลงมา เดี๋ยวมารอดูที่แนวต้านด้านบนนะครับ โอเค ต่อมา ยู เจ ยู เจ ครับผม ตอนนี้หลังจากที่ take profit กันไปแล้วนะครับ รับของกันมาจากข้างล่างนะครับ อ่า จากส่วนตรงนี้นะครับ ขึ้นมา take profit กันแล้ว ในโซนนี้นะครับ แนะนำว่าให้ถ้าเกิดใครยัง buy เอ่อ ถือ buy อยู่นะครับ ให้ take profit ไปก่อนนะครับผม เนื่องจากว่าเราอยู่ในโซนที่เป็นโซนแนวต้านนะครับ รวมทั้งถึงเป็นโซนที่อาจจะเป็น คิว เอ็ม เอ นะครับผม อ่า นี่ครับ เป็น คิว เอ็ม เอ เดี๋ยวผมจะย่อให้ดูนะครับ นี่ครับ อาจจะเป็น คิว เอ็ม เอ ในส่วนนี้นะครับ หนึ่ง สอง อึ๊บ นี่ลงมานะครับ แล้วก็อาจจะฮึบ นี่นะครับ อาจจะกลายเป็นอย่างนี้แล้วก็กลับลงมาในโซนนะครับ อ่า เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะครับว่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า หรือว่าจะผ่านโซนแนวต้านนี้ขึ้นไปได้นะครับ อาจจะมีการ retest นะครับ ขึ้นไปต้องรอดูอีกทีนะครับ อ่า สำหรับ ยู เจ นะครับ ต่อมา UCAD อ่า UCAD นะครับ เดี๋ยวซูม ซูมเข้า ซูมเข้าไปหน่อย UCAD นะครับ หลังจากที่เมื่อวานนะครับ ได้ให้ออเดอร์ buy กันไปในโซนนี้นะครับ โซนด้านล่าง แล้วก็ขึ้นไปสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการเทลงมานะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับ เข้าออเดอร์แล้วบวกแล้วตั้ง stop loss กั้นหน้าจุดนะครับ ก็จะไม่เข้าทุนนะครับ ก็จะไม่โดน เอส แอล ที่ที่เข้าทุน ทีนี้ในวันนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ น่าจะลงมานะครับ ลงมา test Trendline ที่กรอบใหญ่นะครับ กรอบ day นะครับ ก็ดูว่าหลังจากที่มา test ในกรอบ day นะครับ จะลงต่อนะครับ หรือว่าจะดีดกลับขึ้นไปติดนะครับ แต่ถ้าการดีดกลับขึ้นไปน่าจะเอ่อเป็นโซน sideway ตรงนี้นิดนึงนะครับ ก่อนที่จะดีดกลับขึ้นไปได้นะครับ ทั้งนี้นะครับ ส่วนตัวมองว่าถ้าเกิดมา test แล้วอาจจะลงต่อนะครับ ในโซนนี้นะครับเอ่อถ้ามา test แล้วอย่าเพิ่งรีบ buy นะครับ รอรอดูก่อนนะครับว่าจะไปทางไหนนะครับ โอเค ต่อมาครับ สุดท้ายครับทองคำ ทองคำนี่ก็ยังถือว่าอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนี้ของเรานะครับ ยังไม่หลุดกรอบนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรอนะครับผมว่าจะหลุดกรอบขึ้นนะครับ หรือว่าจะหลุดกรอบลงมา test ด้านนี้อีกทีนะครับ ต้องรอดูนะครับ ยังอยู่ยังอยู่ในกรอบนะครับ ยังไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ เพราะว่ากราฟยังไม่เฉลยว่าจะมีแนวโน้มไปทางไหนมากกว่ากันนะครับ โอเค อาทิตย์นี้เอ่อวันนี้นะครับ ประมาณนี้ เนื่องจากว่ากราฟนะครับไม่ค่อยเคลื่อนที่นะครับ ใกล้จะหยุดปีใหม่นะครับ ถ้าใครมีออเดอร์นะครับ ก็รีบๆเคลียร์ก่อนนะครับ ก่อนที่จะหยุดปีใหม่เดี๋ยวจะโดนเก็บยาวนะครับ โอเค ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วย ถ้ามีคำถามก็ถามในเพจหรือในช่องได้นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับ